แต่ว่าในทางปฏิบัติยัง ยังดูทำงานกันเหมือนเดิม ก็เลยเลื่อนให้ผอ.ดนัยวัฒน์มาเป็นประธานโครงสี่ภูมิภาค แล้วก็เอาน้องมีมาเป็นรองประธาน แล้วก็ปรับเอมี่ไปเป็นเลขา ส่วนผมไม่ได้สามารถรั้งตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นในห้าโครง นอกจากเป็น steering ทีแรกเขาจะให้ผมเป็นคนรีวิวพวกเราด้วยนะ <laughs> ผมเกรงใจ ถ้าผมผมกินเองชงเองเขาก็ว่าเราอะเนาะ <laughs> ผมก็บอกว่าให้ผู้ทรงคุณวุฒิคนอื่นดีกว่า แต่วัน defend จริงๆอะผมจะเข้าไปช่วยด้วย ชื่อผมจะไม่ได้อยู่ในเป็น Project Manager ในโครงกลาง แต่น่าจะเป็น consult ให้ทุกโครงการนะครับ เป็น consult ให้ทุกโครงการเป็นที่ปรึกษาให้ ก็อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น บทบาทในการ defend วันนั้นเนี่ยก็จะต้องขอให้ head แต่ละภาคได้ take action ละ ผมได้แต่นั่งอมยิ้ม แล้วก็เป็นโค้ชให้ตอนก่อนพวกเราจะขึ้น defend นะครับ เบื้องต้นเนี่ย หลักๆก็คือเราจะให้ผอ.ดนัยวัฒน์คุยเค้าโครงใหญ่ ที่เป็นภาพรวมของสี่ภูมิภาค แล้วก็การจัดการของโครงการก่อน หลังจากนั้นก็จะโยนให้แต่ละภาคได้มาเพิ่มเติมข้อมูลที่เป็นส่วนของภาคตนเอง นะครับ ส่วนของภาคตนเอง แล้วคิดว่าชุดโครงการห้าโครงการเนี่ยก็จะถูก approve โดยผู้ทรงคุณวุฒิคราวเดียวกัน เขาจะซักจะถามจะหาข้อมูลอะไรแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ ผมรีวิวโครงการโรงเรียนตชดเมื่อวานเนี่ย วิธีการของโรงเรียนตชดก็โอเคอยู่ แต่ว่าเขาก็มีช่องโหว่แล้วก็มี ประเด็นที่ผู้ทรงคุณวุฒิทักท้วงได้หลายเรื่อง ทีนี้ จุดที่เห็นเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือเขาเขาไม่พูดถึงหลักการและเหตุผลแล้วนะพี่ เพราะว่าหลักการและเหตุผลเนี่ยมันคุยกันมาหลายปีแล้ว เขาสตาร์ทด้วยสิ่งข้อค้นพบในสองปีแรกเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกโครงการแต่ละภาคอาจจะต้องไปทำการบ้านก็คือสองปีที่ผ่านมาเราเจออะไรในในภาคตัวเอง ของออสก็อาจจะเป็นสองปีที่ผ่านมาในภาพใหญ่ภาพรวม overview ของของโครงสี่ภาคว่า เรา manage ทีมหนุนเสริมเรา เซตโครงสร้างการทำงานเราพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อใช้ในการทำงานยังไง แล้วก็ทิศทางในการ ปรับรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนจาก Q Classroom ไปสู่ สาม Q ที่เราคุยกันเมื่อคราวก่อนตอนที่เรา pre-review อ่ะ มันคืออะไรนะครับ จากนั้นก็เชื่อมให้เห็นว่าโครงการกับโครงภาคเชื่อมโยงกันยังไง แล้ว กระบวนการสำคัญกิจกรรมสำคัญที่ควรจะที่เราจะทำกันไม่ว่าจะเป็นการทำให้เป็นคลัสเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รูปแบบการหนุนเสริมที่เปลี่ยนไปหรือการสนับสนุนงบประมาณไปที่ กลุ่มโรงเรียนเป็นหลักให้เขาขับเคลื่อนกันเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ไฮไลท์เพราะว่านี่เป็นจุดจุดที่โรงเรียนตชดโดนโจมตีครับ โรงเรียนตชดใช้เงินอยู่ สิบสี่ ล้าน เจ็ดสิบ โรงเรียน ผมหารดูใช้เงิน สองแสน บาทต่อโรงเรียนอ่ะ ของเรา เจ็ดร้อย โรงเรียน <laughs> สามสิบสอง ล้านเนี่ย ผมว่าเราน่าจะไม่น่ากังวลอะไรกับงบประมาณ ผมก็ชี้ให้กสศเห็นนะครับ ว่าให้นักวิชาการสสไป รู้เอาเองก็แล้วกันว่าการเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนการการต่อหน่วยของเรากับของเขามันหนีกันเยอะมากเลย ของเขาห้าเท่าของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ากสศน่าจะ ไม่ติดอะไรไม่ติงอะไร ก็เหลือแค่เรื่องของการซักซ้อมของพวกเราให้ให้เรียบร้อย ทีนี้ในวันรีวิวเนี่ยทีแรกเขาจะให้เขาให้เราออนไลน์ ผมเกรงใจผู้ทรงคุณวุฒิผมบอกว่าเออถ้าเกิดเราตั้งใจทำงานจริงๆทำไมเราไม่ไป onsite ส่วนผู้ทรงจะออนไลน์มาก็เป็นเรื่องของผู้ทรง เราควรจะแสดง ความตั้งใจของเราในพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับ ทางกสศก็เห็นด้วย แล้วก็แต่แต่มีโควต้าชัดเจนนะครับ ขอให้ส่งทีมไปภาคละสองคน ส่วนผมไปในโควต้าของ steering ไม่ห่วงออสก็เซต ประธานกับประธานกับเลขาไปได้ที่ที่ประยูนก็หาสักสองคนนะครับ เดี๋ยวไงส่งไลน์ส่งไลน์เข้ามาในในกลุ่มประธานภาคว่าจะส่งใครมาบ้างเพราะผมจะ
ครับผม
organize เรื่องเรื่องที่พักสถานที่
ครับ
คิดว่าเป็นที่พักแถววิทรีครับ แล้วก็ไปขึ้น proposal กันที่กสศเลยที่ที่ตึก ไอ พี เอ็ม เลย อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา จุดที่ผมกำลังขอข้อมูลเพิ่มเติมก็คือรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองที่มีการปรับรายชื่อโรงเรียนใหม่ ตอนนี้เขาส่งรายชื่อรุ่นที่หนึ่งมาละที่เป็น ที่เราตัดโรงเรียนออกนะครับ มีโรงเรียนที่ปรับรายชื่อออกสี่สิบกว่าโรงเดี๋ยวผมส่งในไลน์ให้นะครับ ขออภัยเมื่อกี้ว่าจะส่งละลืมไป นะครับ ก็มีมีบางโรงไม่ถูกตัดที่เราเสนอไปเยอะแยะนะครับเขาเลือกเขาเลือกบางโรง แล้วก็อันนี้เป็นเป็นข้อ ข้อยุติในที่ประชุม steering นะครับ แล้วก็มีบางโรงที่ตัดไปจริงๆ แล้วก็เอาโรงใหม่เข้ามาแทน ตอนนี้เขาส่งรายชื่อ เดี๋ยวผมส่งรายรายชื่อรุ่นแรกให้พวกเราดูก่อน แต่ว่ามันมีรุ่นแรกแล้วบางโรงกระทบรุ่นที่สองครับ เพราะมันหายไปทั้งยวง บางทีรุ่นนี้อยู่สอง โรงเรียนนี้อยู่สองรุ่นเนี่ย ถ้าถูกตัดก็คือโครมหายไปเลย อันนี้ก็เป็นตัวแนบท้ายซึ่งซึ่งไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ก็แนวโน้มในการทำสัญญาก็น่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนกันยานะครับ แล้วเราก็ take action กันได้ตั้งแต่ เดือนตุลาคม ก็เป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนประธานภาคทุกภาคไว้ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะส่งคำสั่งให้แต่ละภาค approve อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะให้น้องมีขึ้นเลย ตอนนี้คิดว่าไม่ต้องไม่ต้องรออะไรละ ในสพทเองไม่มีการเคลื่อนไหวใช่ไหมผอ.ประกรณ์ ท่านเลขายังอยู่ ท่านรองเลขายังอยู่ใช่ไหม
วันเก้าร้อยกว่าพัน
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ท่านธนุยังอยู่เนาะท่านอมพรยังอยู่เนาะ
เก้าร้อยกว่า
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเราถ้าเราดันคำสั่งชุดนี้ออกไปแล้วก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลงในผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับโครงการเราเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวภายในในขณะที่เราส่งโครงการขึ้นรีวิวเนี่ย ก็จะขออ่าอันนี้มาด้วยนะครับขอคำสั่งดันพร้อมกันไปด้วย ข้อมูลที่ผมได้จากที่ประชุมก็ประมาณนี้ตอนนี้ท่านใดมีประเด็นซักถามเชิญเลยครับ
ขออนุญาตขออนุญาตครับท่านสุภโชค
ครับเชิญครับ
อยู่ในฐานะนะครับส่วนหนึ่ง
ในเรื่องคำสั่งนะท่าน
พิการมาส่วนน้อย
ผมเกรงว่าวันที่สามสิบ สามสิบนี้ เกรงว่าผู้บริหารหรือบอร์ดของสวทเองมันก็จะมีการ โยกย้ายหรือการปรับ ตำแหน่งกัน ทีนี้ผมว่าถ้าหากว่าเราส่งคำสั่งไปหลังวันที่หนึ่งตุลานะเกรงว่าถ้าคนใหม่เข้ามานี่ มันจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจอีกนานอยู่นะนานพอสมควรกว่าจะจะ
โยกมีไป
ทำงานได้ผมว่า ในช่วงเดือนกันยานี่ให้รีบ รีบเสนอขึ้นไปเลยนะครับ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ เข้าใจของเราอยู่แล้วในในในประเด็นตรงนี้นะครับก็อยากให้ให้เร่งตรงนี้ไม่อยากจะให้รอจนถึงตุลานายใหม่มากว่าจะทำความเข้าใจอะไรกันใหม่นี่โอ้ยาก นะครับ
มีแนวโน้มใช่ไหมท่านสถานวงในเป็นไงบ้าง
ก็ผมก็อยู่วงนอกเหมือนกับท่านนั่นแหละครับท่านครับ
นึกว่าลุงนุจะขึ้นมาเต็ม
เห็นว่าวันที่สามสิบครับวันที่สามสิบ
ๆแต่ท่านอมพรยังเหลืออายุไม่ใช่เหรอ
เหลือหนึ่งปี อายุราชการหนึ่งปีนะ ต้องถามท่านนฤวุฒิครับท่านนฤวุฒิจะใกล้ชิดกว่าทางนั้นนะครับ
อยู่บ้านใกล้เฉยๆครับ แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องในผมไม่รู้ <laughs> ต้องถามท่านเขตครับ
ก็คิดว่าถ้าถ้าอย่างท่านท่านสถานเป็นห่วงเดี๋ยวผมจะ พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละเดี๋ยวจะมีไฟล์ผมกับออสนี่แหละไม่รู้ใครอัปเดตหลังสุดกว่ากันนะ คำสั่งเนี่ยเดี๋ยวผมกับเลขาจะจะประสานงานกันแล้วก็ส่งให้ inbox ไปหาประธานโดยตรงนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ approve ตัว รายชื่อตามคำสั่งเนาะแล้วก็ดันอย่างท่านสถานว่าขี้เกียจอธิบายให้คนใหม่ให้มันออกมาก่อน ฝากผอ.ประกรณ์แจ้งน้องมีไว้ก่อนนะครับว่าจะต้อง ขับเคลื่อนเรื่องคำสั่งคู่ขนานไปด้วย
น้องมีเข้าอยู่ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับน้องมีมืดตื้อๆเลยเธอ
ค่ะ
น้องมีมีความเคลื่อนไหวไหมน้องมี
อ่ายังไม่มั่นใจค่ะตอนนี้
วงในว่าไงบ้างเปลี่ยนเลขาไหม
อืมบอกไม่ได้ค่ะ
ปานุเราไม่มาเหรอ
อืม กระแสมันก็ปั่นค่ะ มันก็มีแรงแรงอยู่ ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
ก็ น้องมีจะอยู่ใน position ของรองส่วนกลางนะครับ เพราะว่าเขาเขาดีดผอสุภโชคไปเป็น
ค่ะ
consult ทุกภาคหมดละ เป็นที่ปรึกษาไปละ
ถ้าถ้าให้ ค่ะให้ให้ช่วยตรงไหนดูตรงไหนให้รับใช้ตรงไหนก็สั่งการได้เลยค่ะ บางทีมีก็ไม่รู้ค่ะบางที ค่ะ
ตัว
ยินดีค่ะ
ครับกิจกรรมที่หลังจากขึ้นเค้าโครงเสร็จกิจกรรมที่ต้องเร่งด่วนก็คือต้องเร่ง พัฒนาตัวชี้วัดใหม่ แล้วก็สั่งพิมพ์คู่มือที่เราแก้แล้วแก้อีกนะครับ ก็แล้วหลังจากนั้นจะต้องเร่งประชุมทีมหนุนเสริมทั่วประเทศภายในเดือนตุลา ทีมหนุนเสริมจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือฝึกใช้โปรแกรมมีคู่มือเดินลงโรงเรียนเนาะมีตัวชี้วัดที่จะไปขยับแล้วก็ ประเด็นของการ เตรียมคลัสเตอร์ต่างๆที่เราจะต้องเซตเพราะตอนนี้เราไม่อุดหนุนเงินไปที่โรงเรียนตรงๆนะครับ เราอัดเงินไปที่คลัสเตอร์ห้าโรงแสนหนึ่ง สิบโรงสองแสนก็ว่ากันไปนะครับมันจะทำให้เกิดกลไกในการ ขับเคลื่อนที่มีตัว balance อำนาจกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ทุกภาคจะได้นำเสนอเนาะ เรื่องของรายละเอียดของเค้าโครงมี ข้อห่วงใยหรือกังวลเรื่องอะไรไหมครับรายละเอียดที่เราคุยกันหลังสุดน่าจะ final ละ
ประมาณร้อยแปดสิบ ลงมาเลย
เรา เราเอา PowerPoint มาดูกันสักวันไหมครับ
เราให้เวลาแต่ละภาคไปเตรียมตัวแล้วก็เราลอง defend กันเองไหมครับ สักวันหนึ่ง
ของภูไปทำครับ
ก็ดีครับผม
ซ้อมซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่เพราะวันวันขึ้นจริงผมไม่ได้อยู่เป็น หัวหอกให้นะพี่ผมนั่งยิ้มอยู่ข้างนอกเขาจะให้ผมเข้าห้องประชุมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นั่งยิ้มเยาะเย้ยใช่ไหม
เยาะเย้ยจิบกาแฟรอรอพวกนั้นโดนจวก
รอเชื่อ
ถามถาม
โชคไม่เข้าไม่ได้ครับ
เป็นรายภาคใช่ไหม
เราเรามีเวลาในการ present แต่ละภาคกี่นาทีครับ
ว่าไงครับผอ.ปกรณ์
เรามีเวลาในการ present กี่นาทีครับแต่ละภาค
เอ่อผมคิดว่าโดยรวมแล้วเอ่อถ้าผอ.ดนัยวัฒน์ยิงก่อนสิบห้านาทีอ่ะแต่ละภาคก็ไม่ควรจะเกินสิบนาทีแล้วล่ะครับ แล้วค่อยให้ผู้ทรง approve ทีเดียวเพราะมันเป็นชุดโครงการ
โอเค
ลองลองเตรียมกันไม่เกินสิบนาทีดีกว่าเพราะว่ามันห้าโครงมันห้าสิบนาทีโดยส่วนใหญ่ หนึ่งโครงเนี่ยเขาให้เจ้าตัว present ไม่เกินสิบห้านาที เท่าที่ผมเอ่อรีวิวโครงการมานะครับ แต่ถ้าเราตัดตอนแล้วก็ กระชับลงต่ำกว่าสิบนาทียิ่งดี เพราะว่าเราเขาอ่านงานเราหมดแล้วครับ
ไม่ได้เปลี่ยนคนก็ขอเก็บ
มีมีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับโครงการภาคเหนือ โครงการกลางเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไลน์แป๊บนะครับ
พอหลังจากนั้นมาเขาก็มีที่เห็นมีใครอยู่
ขออนุญาตครับ แต่ขอใช้สั่งปิดเสียงด้วย ท่านผอใดๆวัดควบคุมเสียงด้วยครับ ท่านใดที่ไม่ได้เปิด ปิดด้วย ไม่ได้คุยปิดด้วย
ได้ครับ
เอ่อเพิ่มเติมนะครับ ผมมี ตัว Approve ที โอ อาร์ ใหม่ เอ่อก็คือ เอ่อ กสศเนี่ยถูกปรับ ที โอ อาร์ ใหม่ตามแบบฟอร์มประกาศใช้ใหม่นะครับ สำหรับข้อมูลผลงานสามโครงการคือภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็โครงกลาง สามโครงเนี่ยเดี๋ยวผมส่ง ที โอ อาร์ ให้ดูใหม่ เพราะ ที โอ อาร์ เวลา ที โอ อาร์ เหมือนเหมือนกรอบความคิดที่ให้เราทำโครงการ ทีนี้สองโครงแรกอะส่งก่อนของพี่ประยูนกับของอีสานนะผ่านไปละไม่ต้องปรับอะไร แต่ของโครงภาคใต้ของโครงภาคกลางและภาคเหนือส่งช้า ซึ่งมันจะต้องเข้ามาล้อกับ ที โอ อาร์ ใหม่ ในตัว ที โอ อาร์ ใหม่มันจะมี keyword เรื่องของ learning access เรื่องของ learning outcome เรื่องของ alternative education เรื่องของ system change มันเป็น keyword เฉยๆ แต่ผมถามตุ้ยแล้วบอกว่าตุ้ยบอกว่า ตัว ทิศทางของโครงการไม่เปลี่ยน แต่อาจจะต้องโฟกัสคำสำคัญเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ในไลน์ประธานนะครับ เพราะฉะนั้นของท่าน ภาคใต้กับของอีสานก็ ของของอีสานกับของกลางก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ แต่ของภาคใต้ ของเหนือแล้วก็สี่ภาคจะต้องดู keyword ตัวนี้กับ ที โอ อาร์ ที่ผมจะส่งเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้ ส่วน รายชื่อผู้รับทุนปีหนึ่งเดี๋ยวส่งให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราเตรียมนำเสนอกัน ตอนนี้ถ้าเราจะเซตความพร้อมอีกครั้งหนึ่งแต่ละภาค ท่านคิดว่าเราจะคุยกันได้สักเมื่อไหร่ดี วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับถ้าเราขึ้นวันที่ หนึ่งสองสามสามสิบเอ็ด หรือว่าหนึ่งสองแนวโน้มเป็นวันที่สองอาจารย์ดารณีว่างวันที่สองท่านอื่นได้ทั้งสามสิบเอ็ดหนึ่งสองนะครับตอนนี้อาจารย์ดารณีให้วันเดียวคือวันที่สองภาคเช้า วันที่สองภาคบ่ายผมไปคุยกับสมาคมผู้บริหารประถมที่ราชวินิต ก็ตอนเช้าจะอยู่กับพวกเราก่อนบ่ายก็เข้าไปเป็นวิทยากร เอ่อ เรานัดคุยกันสักอีกช่วงหนึ่งตอนไหนดี
ก็น่าน่าจะสักสามสิบเอ็ดเผื่อวันที่หนึ่งไปแต่งเติมเพิ่มเติม
สามสิบไหมออสสามสิบเอ็ดเดี๋ยวถ้าเกิดเขาโดนสามสิบเอ็ดล่ะ เขาให้วันมาสามวันสามสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสิบไหวไหมครับวันนี้ยี่สิบเจ็ด
เออได้ได้
อืม พอดีสามสิบตอนเย็นผมอาจจะไม่ค่อยสะดวก
ท่านเอ่อท่านนฤวุฒิเข้ามาเองใช่ไหมครับวันประชุม
ครับครับ
ท่านนฤวุฒิกับใครเอ่ย
หมายถึงว่าที่ไปรีวิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็คงจะเป็นท่านสถานนะครับ
ของท่านเนาะ
แต่ยังไม่ได้คุยกันครับอ่าพอดีหลังนี้จะคุยกันว่าท่านจะว่างไหม
โอเคคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนทุกภาคส่งผู้แทนสองคนนะครับ สองคนเน็ตเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่พัก ถ้าเราไปพักที่วิกทรีแล้วเข้าไป defend ที่กสศเนี่ยเดี๋ยวทางกสศเขาจะจองที่พักให้เขาให้สิทธิ์มาภาคละสองคน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไลน์ในกลุ่มประธานภาคเนาะแล้วก็นัดหมายกันวันที่สามสิบ ถ้าท่านนฤวุฒิไม่ว่างไม่เป็นไรสามสิบเป็นวันอะไรออส จันทร์อังคารพุธ
วันอังคารครับอังคาร
ก็
วันอังคารท่านนฤวุฒิติดใช่ไหม
ก็ก็อาจจะ พยายามมาให้ทันแหละครับให้ภาคอื่นนำเสนอไปก่อนผมอาจจะท้ายๆก็ได้
เรานัดสักหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมไหมครับ
ครับดีครับ
ได้เนาะหลักๆก็คือปีที่แล้วไปเจออะไรมาบ้าง ปีนี้จะทำอะไรใหม่ <laughs> แค่นั้นเอง นะครับแต่ว่าคนเชื่อมคนเชื่อมหลักเนี่ยเป็นผอ.ดนัยวัฒน์เลยนะครับโอเวอร์วิวทั้งระบบเลย
ครับครับ
อันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยส่วนที่เหลือก็อาจจะให้ข้อมูลเฉพาะกิจหรือไม่ก็โชว์คลัสเตอร์ยิ่งดีเลยนะครับถ้ามี cluster dummy ไว้ ในใจว่าภาคเหนือ จังหวัดน่านจะมีประมาณสามคลัสเตอร์ตรงไหนบ้างจังหวัดเชียงใหม่จะอยู่กี่คลัสเตอร์อะไรเงี้ยเราไป dummy ไว้รอครับ แต่ละภาคจะมีกี่คลัสเตอร์แล้วก็คาดว่าจะอุดหนุนลงไปยังไงแล้วก็ มองวิเคราะห์ข้อมูลก่อนว่าในคลัสเตอร์นั้นโรงเรียนไหนที่จะเป็นโรงเรียนแกนนำอย่างเงี้ยเราเราชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ในการทำงานเลย ส่วนวิธีการหนุนเสริมวิธีการพัฒนาทีมแล้วก็ content ในการพัฒนาโรงเรียนเนี่ยผอ.ดนัยวัฒน์ต้องเป็นหัวหอกละ คิว พี แอล ซี Q Classroom Q Leadership เนี่ยต้องมาละ การใช้ กลไกของ พี เอ เป็นตัวเคลื่อนโรงเรียนเนี่ยเป็นโอกาสทองของการขยับ พี เอ ขยับ พี แอล ซี แล้วก็ Leadership อันนี้ต้องผอ.ดวัฒน์นำไปก่อนนะครับส่วนแต่ละภาคก็น่าจะโชว์ความเข้มแข็งของ ทีมภาคกระบวนการลงไป ปะทะโรงเรียนนะครับ รวมทั้งเรื่องของเขาฝากมาเรื่องของการ ดูแลโรงเรียนที่ถูกตัดนะครับให้ยังอยู่ในโหนดของเราถึงแม้ว่าโรงเรียนนั้นจะถูกตัดรายชื่อไปแต่เราก็เป็นโรงเรียนแกนนำพัฒนาได้ด้วยอันนี้ก็ เราสามารถเพิ่มเติมในในโครงการได้นะครับ ประเด็นข้อสังเกตท่านใดอยากซักถามไหมครับ ท่านผอ.ประกรณ์มีอะไรไหมครับนอกจากจะเป็นโควิดแล้วก็สำเร็จแล้วในการส่งโรงเรียนพื้นที่สูงเข้ารายชื่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โรงครบหมด ล่าสุดใครอยากได้ตึกรามบ้านช่องวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ผอ.ประกรณ์ไปจัดแล้วนะครับ
เราเราผ่านการคัดกรองแล้วนะครับ
ไปเหนือเรา
ก็ไม่อยากจะให้ใครหลุด โดยหลักการนะโรงเรียนแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผมเอาด้วยท่านประกรณ์ผมเอาด้วย
ก็น่าจะไม่กระทบอะไรมาก แต่ว่าจะส่งผลกระเทือนต่อไอ้การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับ สร้างความเชื่อมั่นของให้กับไอ้โรงเรียนที่อยู่ในในชมรมของเรา ว่าเออถ้าเรารวมกลุ่มแบบนี้เรามีข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วพวกเราทำงานอย่างเข้มแข็งนะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับ ไม่อยากจะให้ไม่อยากจะให้ใครหลุดไป ครับ มาทั้งพวงก่อน อันนี้คือประเด็นเนาะทีนี้ผมผมสอบถามนิดนึงครับ เรื่องของการนำเสนอ เอ่อ การนำเสนอของเราก็จะ คล้ายๆกับวันที่เรา Defend Preview ในครั้งแรกใช่ไหมครับ อ่าโอเคโอเคนะครับตรงกันข้อมูลตรงกันนะครับ จะเสนอภาพรวมของเงินใช่ไหม แล้วแบ่งกลุ่มของเงินว่าเราเราไปลงไปใช้ตรงไหนบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คล้ายๆกับตอน
อืม
Pre-review ครับเสียงออสกวนมากเลยว่ะ
แสดงให้แสดงให้เขาเห็นว่า ไอ้เงินเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราลงไป ตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ แต่ของเราเนี่ยผมดูข้อมูลที่ท่านประธานสุภโชคบอกแล้วนะครับว่าตชดเนี่ยต่อโรงเนี่ยเขาเขาสูงกว่าเรามากนะครับ ดังนั้นตรงนี้น่าจะเป็นข้อได้เปรียบของพวกเรา นะครับ ก็ก็ก็เสนอตรงนี้ครับผมขอเพิ่มเติมตรงนี้เท่านี้ครับ
ตัว ไฮไลท์ของแต่ละภาคน่าจะเป็นวิธีการลงโรงเรียน อันที่สองก็คือ process จุดเน้นนะครับที่เราใช้ องค์รวมทั้ง คิว พี แอล ซี Q Classroom Q Learning เนาะแล้วก็ Q Leadership เป็นตัวหมุนทีเดียว แล้วก็ เรื่องของการพัฒนาตัวชี้วัดให้มันโดน ผมว่าชุดนี้ช่วยกันเสริมได้แต่ว่าความแตกต่างของแต่ละภาคก็อยู่ที่บริบท เรื่องของวิธีการ set node set อ่า คลัสเตอร์อันเนี้ยจะแตกต่างกัน ถ้าเรามี dummy ไว้ในใจพี่ประยูนอาจจะมีแปดคลัสเตอร์สิบคลัสเตอร์ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองลองดูจำนวนโรงเรียนชุดใหม่ทั้งรุ่นหนึ่ง สอง สาม ถ้าเราโชว์แล้วก็ grouping ไว้รอได้เขาจะเห็นเขาจะเห็นชัดเจนครับว่าเราจะทำงานยังไงต่อ อาจจะเป็นแค่
เราอาจจะไม่จำเป็น ต้องกระจายเม็ดเงินก่อนใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอาจจะกรุ๊ปเป็น กรุ๊ปกว้างๆอ่ะ
ใช่กรุ๊ปเฉยๆว่าสุราษฎร์มีสักกี่คลัสเตอร์ หรือว่า ยะลาปัตตานีอะไรเงี้ยคือคือมันบางทีก็อยู่สองจังหวัดเนาะ แล้ว process ในการ
เพราะว่าเราเวลาเราเบิกเรา เราเฉลี่ยใกล้เคียงกันอยู่แล้วต่อต่อต่อโรงอ่ะจำนวนเงินตรงนั้นอ่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมกับพอดนัยวัฒน์จะคุยกัน overview ของทั้งสี่โครงห้าโครงก่อนสี่ภาคก่อน ส่วน detail แต่ละภาคที่จะ ใส่เข้าไปที่เป็นบริบทของตัวเอง ก็เอามาเพิ่มเติมที่เพิ่มเติมนะครับ เราจะไม่พูดถึงหลักการและเหตุผลตั้งแต่กสศตั้งหน่วยงานมาเพื่ออะไรโครงการนี้ไปสนับสนุนครูรักถิ่นอะไรยังไงเราจะไม่คุยละ เพราะว่าเขารู้กันหมดละ เราขึ้นมาเลยว่าปีที่แล้วเราทำอะไรแล้วเจอปัญหายังไง ปีนี้เรามีกลุ่มใหม่โผล่ขึ้นมาเท่าไหร่ ในแต่ละภาค และกลุ่มใหม่เนี่ยมันอยู่ยังไงมันจะดึงอิงอาศัยกลุ่มเก่าให้เกิดการเคลื่อนตัวยังไง ภายใต้ยุทธศาสตร์ของเรา สามสี่ คิว หลักเนี่ยนะครับ แล้วก็เราดัมมี่ของพื้นที่ว่ามีกี่คลัสเตอร์ แล้วก็ ทีมหนุนเสริมที่จะลงแต่คลัสเตอร์มี มีข้อเขาเรียกว่าอะไรจุดแข็ง โอกาสในการที่จะลงพื้นที่ plug in เข้ากับมหาวิทยาลัยในพื้นที่กับ ระบบปกติเขตพื้นที่กับสนได้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักที่เขาต้องการความมั่นใจนะครับ ท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับผมจะจิบเบียร์ต่อแล้วนะครับ พี่ประยูรเปิดไมค์ด้วย
เห็นด้วยครับ อยากให้ประธานมีความสุขครับจิบต่อเลยครับน้องเมย์นะ
ไม่ไม่ประธานตกลงประธานไม่กังวลเลยเหรองานเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
สบายแล้วผม
เห็นไปแล้วใช่ไหม
ค่ะจีบได้เลยค่ะ
ผมผมปล่อยให้พวกเราว่ายน้ำเองแล้วผมรอดละที่เหลือผมไม่ตายด้วยละ <laughs> ว่านั้นเลือดโซกเลย
ท่านท่านท่านหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาเหมือนเดิมนะถ้าพี่ได้แผลมาก็ต้องฝากให้ที่ปรึกษาหนึ่งแผลถ้าพี่ได้มาสอง
<laughs> ทุกภาคทุกภาคเตรียมประเด็นเรื่องที่ปรึกษาเลยนะครับเขาดีดผมออกหมดแล้วผมต้องไปอยู่ consult ทุกภาคแล้วครับ เอ่อผอ.สุขสันต์ยังต้องดูแลเรื่องตัว ข้อมูลชุดใหม่ที่ต้องอัพเข้าระบบโปรแกรมนะครับเพราะว่าโรงเรียนรุ่นที่สามมารุ่นที่หนึ่งปรับใหม่ อาจจะต้องเตรียมงานกันในช่วงเดือนกันยาตุลา ก็ผอ.สุขสันต์จะช่วยตัวโปรแกรมเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตรียมขยายผลกันเรื่องของซอฟต์แวร์ภาคเรียนที่แล้วนะครับ
รับทราบครับ
ขอบคุณครับ ท่านอื่นมีอะไรจะซักถามไหมครับเจอกันวันที่สามสิบเลยไหม
ของของภาคใต้วันที่สามเนี่ยอาจารย์ดาดีเชิญไปปัตตานีเนี่ยผม กำลังหาหาวิธีการว่าถ้าถ้ารีวิววันที่สองจะทำยังไงอยู่เนี่ย
ซูมไปซูมไปที่สองเราเอาโครงการเรารอดก่อนถ้าโครงการนี้ไม่เกิดที่อื่นไม่เกิดสักอย่าง ตอนนี้พออ่า ออสอยู่ในราชสงวนศักดิ์มีคิววันที่เท่าไหร่นะที่จะต้องไปเชียงใหม่
ยี่ ยี่สิบยี่สิบสี่ครับ ท่านประธานครับ
ยี่สิบสี่กันยาเป็นโครงภาคเหนือเลยใช่ไหมครับมหาลัยในภาคเหนือเลยใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวผมลองที่ที่ดูที่ครับ
ภาคเหนือตอนบนครับเหนือตอนบน
เหนือตอนบนโอเคจะเป็นเรื่องของการเวิร์กช็อปครูพี่เลี้ยงโรงเรียนปลายทางกับนักศึกษาที่จะลงในปีแรกนะครับถ้าเขาเชิญ
ครับผม
ใช่ใช่
ประธานภาคเหนือทีมภาคเหนือแล้วก็เชิญโครงกลางไป แลกเปลี่ยนกับเขาวันที่ยี่สิบสี่ที่ที่ไหนนะออส
ราชภัฏ ราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ราชภัฏเชียงใหม่ครับทำตัวให้ว่างครับ
สลวงนะครับที่ของท่านประธานครับที่วิทยาเขตสลวงนะครับ
อ๋อออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ โอเคครับโอเคได้ครับ
ไปนั่งรอตรงนั้นเราจะไม่เจอใครแล้วครับ ออกไปข้างนอกครับผม
สบายใจ ครับครับ
ของภาคใต้วันที่สามที่ปัตตานี
อันนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เป็นการเป็นการระดมของครูพี่เลี้ยงเนี่ยแหละ
อืม
ของของภาคใต้ทั้งหมดเขาก็
ผมไปเที่ยวดีมั้ง
อ่าไปปัตตานีไหม
ผมไปเที่ยวปัตตานีดีมั้งวันที่สาม
วันที่สามใช่เสร็จวันที่สองแล้ววันที่สามต่อเลย
เดี๋ยวประชุม steering วันที่สามสิบเขาเชิญผมแน่นอนเลย steering จะประชุมวันที่สามสิบครับ เขาเชิญแน่นอนให้ให้ steering ไปไปแจมแน่
ผมกำลังคิดอยู่นี่ผมจะกลับบ้านยังไงอยู่เนี่ย
<laughs>
เพราะว่าถ้าเป็นลงปัตตานีเนี่ยกับสุราษฎร์ไม่ใช่ระยะทางไกลๆถ้ามันลงสุราษฎร์ไปปัตตานีก็ลำบากเพราะว่าระยะทางมันหกร้อยกิโลอยู่เนี่ย
จ้างรถตู้เลย หลับไป
อืมอืม
เอ่อท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับผอ.ประกรณ์พร้อมรถไหมครับ ต้องใส่แมสด้วยเหรออยู่บ้านนี่ ไอด้วยไอเป็นตัวอย่าง
หายทันวันที่สองนะท่านประกรณ์อย่าไปแพร่เชื้อให้เพื่อนอีกนะ
ถ้าผอ.ประกรณ์ยังไม่หายไม่ต้องไปนะครับวันที่สอง ให้ผอ.วิชาญผอ.สงวนศักดิ์ไปแล้วก็ท่านซูมนะครับ อย่าฝืนสังขาร พวกเราจะไม่ปลอดภัยด้วย
ติดออนไลน์ไหมปกรณ์ นะพี่นกติดออนไลน์แม่นี่
ครับ อะไรนะ
ติดติดออนไลน์ไหมติดทางออนไลน์ไหม
ติดติดติดวันนี้ใส่แมสด้วย
โอเค คงมีเรื่องสั้นๆประมาณนี้แจ้งข่าวข้อมูลเดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปให้ในไลน์นะครับ เรื่อง ที โอ อาร์ ใหม่ของ ภาคใต้ภาคเหนือส่วนกลาง แล้วก็ รายชื่อโรงเรียนรุ่นสามนะครับ ส่วนรุ่นสอง ปีสองปีสามเดี๋ยวขอจากทางกสศอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็วันที่สามสิบเราเจอกันสักทุ่มหนึ่งนะครับ ลองซ้อมใหญ่กันดูว่าขึ้นไปแล้วเราจะเดี้ยงไหมเนาะแต่ละภาค lead เองนะครับ เพราะว่าผมไม่อยู่ lead แล้วนะครับ จะช่วยเสริมทัพให้ ครับ ถ้าไม่มีอะไรก็คงรบกวนเวลาแค่นี้แหละครับ ไม่ได้ใช้เวลานานครับ จิบเบียร์ต่อนะครับ ท่านทั้งหลาย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
น้องมียิ้ม ขอบคุณครับ รบกวนแค่นี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ